กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องคาราวานใจป้ำ ร้านอารีการเกษตร
วันที่ 18 ธันวาคม 2567
บริษัทเคมีเกษตรชั้นนำปุ๋ยยาราคาพิเศษ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษของแจกของแถมมากมาย ร้านอารีการเกษตรจัดหนักจัดเต็ม เพียงซื้อปุ๋ยซื้อยาภายในร้าน รับกันไปเลย ของแจกของแถมจากทางร้านอารีการเกษตร พร้อมอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน อย่าพลาด
วันที่ 18 ธันวาคม 2567
ที่ร้านอารีการเกษตรที่เดียวเท่านั้น แล้วพบกันนะครับ
ช่อง 7 ครั้งลบสลาจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน